ส่วนแก่นเล็กเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกั๋นนะครับ แต่ต๋อนนี้เราจะเอาไปคั่วก่อนนะครับ
นี่นะครับ ใบมะกรูดนะครับ โรยเข้าไปเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกั๋นตี้ช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวนะครับ วันนี้เราก็ได้นี่นะครับ เห็ดถอบนะครับ หรือว่าเห็ดเผาะนะฮะ หน้านี้ก็จะเป๋นหน้าเห็ดนะครับ ออกสะปะเห็ดครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ วันนี้ก็ไปสั่งตี้เพจในเจียงใหม่นะครับ ก็สั่งมา 5 ขีด 280 บาท ก็เลยจัดมาสัก 3 ลิตรครับ พอดีน้าก็อยู่ต่างประเทศ แล้วก็เลยอยากกิ๋น ก็โทรมาสั่งบอกว่าขอซื้อหื้อกำ กี่บาทก็ซื้อ นี่นะครับ แปงบ่แปงก็ซื้อกิ๋น อันนี้ก็จะต้มไว้ก่อนนะครับ ต้มแล้วก็จะเอาแช่แข็งไว้หื้อนะครับ ส่วนผมนะครับ ตี้จะมาทำเมนูวันนี้ก็จะมีคั่วเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็หรือว่าคั่วเห็ดถอบนะฮะ จะคั่วตางภาษาเหนือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกั๋นนะครับว่าเห็ดเผาะเนี่ย ตางเหนือเนี่ยเปิ้นคั่วอย่างใดนะครับ ไปติดตามดูกั๋นเลยนะครับ
วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมนะครับ ก็จะมีเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบเนี่ยนะครับ ภาษาเหนือ ก็จะมีหมูบด หมูสับก็ได้นะครับ ใบมะกรูด แล้วก็จะมีพริกแก๋งนะครับ พริกแก๋งเดี๋ยวเราไปดูกั๋นนะครับ ว่ามีส่วนผสมอย่างพ่องนะฮะ ไปดูกั๋นเลยนะครับ เราก็จะมาเลือกเห็ดเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เอาแบบใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ มาซอยเป๋นเส้นเป๋นเส้นนะครับ ส่วนไอ้ชิ้นเล็กๆ เนี่ย เราก็จะเอาไปต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปซอยกั๋นนะครับท่านผู้ชม เราจะเลือกเอาแก่นใหญ่ๆ นะครับ มาซอยนะครับ ซอยบางๆ แบบนี้นะฮะ เพื่อมันจะได้สุกเร็วๆ นะครับ มันก็จะมีตึงแก่ตึงหนุ่มนะครับ ปนกั๋นไปนะฮะ เพราะว่ามันคงจะบ่มีหนุ่มทุกแก่นนะครับ เราก็จะซอยอี้ไปเรื่อยๆ เอาจ๋นมันหมดนั่นนะฮะ ตอนนี้เราก็จะพอแล้วนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะแล้วนะฮะ เพราะว่าแก่นใหญ่เนี่ยมันเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่แก่นเล็กนะฮะ ส่วนแก่นเล็กเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกั๋นนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเอาไปคั่วก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาหั่นใบมะกรูดเป๋นเส้นเล็กๆ นะครับ เส้นเล็กๆ แบบนี้นะครับ เวลาทานเนี่ยมันจะเข้ากับเห็ดถอบเลยนะครับ
ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับท่านผู้ชม เพื่อเราจะเอาเจียวกับพริกแกงนะครับ มันจะได้หอมๆ นะฮะ
พอกระทะร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่พริกแกงนะครับ ลงไปเลย คนนะครับ
ผัดหื้อมันหอมนะครับ หลังจากนั้นถ้ามันหอมเสร็จแล้ว เฮาก็จะใส่หมูลงไปนะครับท่านผู้ชม เฮาก็ผัดพริกหอมแล้วนะครับ เฮาก็ใส่หมูบดลงไปนะฮะ คนให้มันเข้ากั๋นนะครับ ถ้ามันแห้งนะครับ เฮาก็เอาน้ำใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็เอาเห็ดเข้าใส่เลยนะครับ เอาก็มาโกนแหมรอบนะครับ หื้อหมูกับเห็ดน่ะมันเข้ากั๋นนะครับ ถ้ามันแห้งเกินไป เฮาก็ใส่น้ำเพิ่มลงไปนะครับ เฮาก็มาปรุงรสกั๋นนะครับ ใส่รสดีเข้าไปนะครับ ใผมักผงนัวก็ใส่ผงนัวนะครับ ถ้าใผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ คนหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็มาใส่นี่นะครับ ใบมะกรูดนะครับ โรยเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากั๋นแหมรอบนะครับ กลิ่นนี่คือหอมมากๆ นะครับ ถ้าใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เฮาก็จะมาเทใส่จานนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คั่วเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบนะครับ
ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมาทำอะหยังให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ